ม อันนี้กำลังเฮ็ดอิหยัง หลกหอม ออเดอร์เขาเจ้าสั่งเด้ เท่าไหร่นี่โลหนึ่งนี่
อันบ่สั่งเป็นโลนะ อันเป็นกำ
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้เป็ดนะครับ งามแฮงนะครับ เบิ่ง พุ้นน่ะ ทุกตารางนิ้วครับพี่น้อง มีแต่ทางหญ้า แม่นบ่ มีคนมาเบิ่งหลายอยู่เลยติ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่นา เอาเป็นตัวอย่างนะ มันปลูกทุกอย่างอีหลีเนาะ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครับ
ต้องยกแปลง มีทุกอย่างเลย มีผักหวาน
แห้งแน่บ่แห้งแน่ปลูกโลดครับพี่น้อง มันเกิดอยู่แล้วล่ะบักถั่วพุ่ม บอกแล้ว เอ๊ะ มาเบิ่งดูปื๊ดนี่นะ หน่อดินเอาไปแกงนะครับ มันอ่อนดีคุณ สำหรับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเก็บหน่อไม้ครับพี่น้องเนาะ ที่นี่ก็จะไปแปรรูปนะครับ สวัสดีครับ ทูนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับ มื้อนี้ก็พอดีนะครับ เดินทางนะไปต่างจังหวัดนะครับ พอดีเห็นสวนเกษตรนะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนะพี่น้อง เป็นสวนเกษตรผสมผสานอีหลีนะครับ พี่น้อง มีหลากหลายหลายอย่างหลายแนวครับ อันนี้เพิ่นก็กำลังเก็บผักเก็บเมนะครับ ส่งพ่อค้าอยู่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นหนองนะครับ เพิ่นใส่โซลาร์เซลล์นะครับ ในการสูบน้ำนะครับ นี่ก็สิเป็นพวกเพิ่นหว่านผักชีนะพี่น้อง งามงาม สวนเพิ่นนะครับ งามอีหลี งามคักงามแน่นะครับ พุ้นนะ ทั้งหอม ผักชีลาว ผักชีจีน ผักบุ้งนะครับ เต็มเลยนะพี่น้องเบิ่ง คะน้านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นอากาศหนาวนะพี่น้อง ผมกะนะครับ ขออนุญาตเพิ่นเข้ามาชมนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้พี่น้องหลายๆคนได้เบิ่งครับ คะน้าเพิ่นก็ตัดเอาได้ครับ เพิ่นบ่ได้หลกนะครับนี่ ปลูกกับประมาณคืบหนึ่งนะครับ นี่ครับ หอมเพิ่นก็งามนะครับ เป็นหอมแบ่งหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับ ต้องมาเข้ามาเบิ่งครับ พาพี่น้องเอามาชมนะครับ เอาประสบการณ์นะครับ เพื่อจะเอาไปเฮ็ดนะครับ พัฒนาสวนของเบิ่งครับ งามอีหลี อันนี้ก็เป็นแปลงบักถั่วนะครับนี่ แปลงบักถั่ว ใส่ ส่วนมากเพิ่นบ่ได้ใส่ระบบน้ำไอ้สายน้ำหยดนะครับ เพิ่นหดสายยางเอาเลยนะครับ หดสายยางคือมันซุ่มดี ซุ่มได้โดนนะครับ สายยางอาจจะเป็น 6 หุนจังซี่นะครับ 6 หุนหรือว่า 1 นิ้วนะครับ นี่นะครับ รอๆโฮมเพิ่นก็สิปลูกหยังบุนี่ ไอ้ขึ้นฉ่ายหรือว่านี่ครับ ขึ้นฉ่าย แปลงเกษตรงามๆนะครับ อันนี้เป็นเบี้ยสลัดติครับนี่ ป๊าด อันนั้นเด้อ อันอิหยังอัน ตั้งฉ่าย ปลูกในฮ่ม อันนี้กำลังเฮ็ดอิหยัง หลกหอม ออเดอร์เขาเจ้าสั่งเด้
จ้า
เท่าไหร่นี่โลนึงนี่
อันบ่สั่งเป็นโลไหมอันเป็นกำพี่หรอกกำละ5 บาท
ส่งให้เพิ่นในกำละ5 บาทใส่ให้พี่น้องเขาเบิ่งดูกำ5 บาทจังได๋ เนี่ยนี่ที่5 บาทอ่ะ
แม่น
โอ้ อายุโดนบ่ได้นะหอมแบงเฮานี่นะแม่นหอมแบงบ่ใหญ่นี่
แม่น
นานนึงได้หลายบาทอยู่แล้วว่านี่เนาะ
นั่นนึงก็ได้ประมาณ400-500
เนี่ย
500 600
โอ้เนี่ยต่อแปลงเนี่ย
แม่น
เฮาก็เฮ็ดวนๆไปเนาะ
ไป
ปาดปลูกได้งามอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างอีหลีเด้จังบักทั่วเว้ยประเภทผักที่กินได้นี่ผมว่ามีทุกอย่างอยู่นี่ นี่ครับพี่น้องไว้แต่เบิ่งจังบักเขียก็มีบักเขียหยังผู้ใหญ่
บักเขียปอเฮานี่
บักเขียเปาะบักเขียขาวซั่น โอ้บัดทีนี้มีฮอดอันอิหยังก่อนนี่ในนะขึ้นฉ่ายนะงามงามแน่อีหลีว่ะ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับพอดีขี่รถผ่านมานะครับเห็นของงามๆบ่ได้ <laughs> อันนี้เป็นเบี้ยสลัดโอ้เพิ่นว่าบ้านเอาเล่นบ่ยาย ครับ เบี้ยพี่น้องเขาเบิ่งบักเขียบักเขียเพิ่นบ่ได้ปลูกหลายต้นปานใดนะครับ นี่บักเขียขาวนะครับนี่ นี่ก็เป็นบักเขียขาว บักโตนบักหยังโอ้หลายอย่าง บักโตนบักบวบเลยติ อันนี้ที่เป็นอัน โอ้กำลังงามครับพี่น้องเป็นดินทรายนะครับดินทราย สีแดงๆจักหน้อยนะครับนี่ นี่ครับสุดยอดทางนั้นปกติเป็นบักแตงโมนะครับพูนทางพุ่น บักแตงโมกินหวานตียาย โอ้นะครับ นี่ครับ ถ้าผู้ใดบ่มีเวียกเด้อถ้ามีที่ดินหน่อยๆบ่หลายเฮ็ดคืออัน เขาเจ้านี่ บ่อึดกินครับวันตะมัน นี่ครับเพิ่นใส่สปริงเกอร์นะครับนี่ อันนี้อันเหน็บเอาติยายนี่ โอ้ผมว่าเนื้อวัตวาน ส่วนมากส่งพ่อค้าอันบ่ครับนี่ โอ้ นี่ครับมีฮอดบักทั่วดินบัดที่นี่ดึกเขาคักอ่ะ ว้าว นี่ครับ บักแตงโมก็มีบักถั่วดินก็มีนะครับอย่างละนิดอย่างละน้อยเพิ่นที่ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ พี่น้องได้ ถามเพิ่นเบิ่งว่าพื้นที่อันมองนี่มันเป็นอิหยังตะเกาสมัยตะกี้นะครับ ยายอันตะกี้มันเป็นอิหยังอยู่นี่
เป็นจังไดมันเป็นป่า
เป็นป่า เฮาได้ปลูกมันปลูกหยังบ่
ปลูก ได้แต่คนปลูกมันเบิดนี่หมอก็มาปลูก
โอ้ครับ
น้องมันมาขอปลูกเลยมันปลูก
เฮ็ดเกษตรผสมผสาน
แม่นปีนี้เลยมาเฮ็ดเอา
อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะครับเพราะถ้าได้ไปย่างเลาะเบิดซื่อๆเลยนี่ <laughs> หลายอีหลีนะครับ
เห็ดเฟียงไปเบิ่งเห็ดเฟียง
เห็ดเฟียงก็มีห้วย อันนั้นก็สิเป็นอันอิหยังก็อันขึ้นชายติ
แม่น
ขึ้นชายอันเพิ่นเขาเจ้าสั่งดีบ่ไง
สั่งดีเนี่ยเพิ่นมาสั่งอยู่แล้วออเดอร์ยาวเนี่ย
โอ้ ออเดอร์ยาว ปาดยาวไปเลย ออเดอร์นี่คือบ่ทันเล่นบ่
บ่
พุ่นทางพุ่นกำลังขึ้นอีก
แม่แล้วเขาบ่ทันได้กินอยู่
เฮ็ดเกษตรวนไปอันนี้มัด5 บาทเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเรากำลังโหลกนางโหลกอย่างดีนะครับมีฮอด อันเก้าอี้ประจำตำแหน่งพร้อมนะครับ อันนี้เป็นกวางตุ้งเลยไงเนาะ กวางตุ้งให้หยังอันนี้
อันนี้ผักกาดหอม
เนี่ย
จ้าอันนี้ผักกาดหอมอันนั้นคะน้าอันนั้น
โอ้ เฮ็ดอย่างดีเด้อพี่น้องเบิ่ง บ่ได้ว่าแปลงยกแปลงสูงนะครับเพิ่นปลูกกับพื้นเลยเด้ ครับเพิ่นบ่ได้ยกยากเด้เพิ่นมันเป็นดินทรายเนาะ อันนี้ก็เป็นอันคะน้าครับอันนี้คะน้าอันกินใบเห็นบ่ไงนี่ นี่คะน้ากินใบนะครับ โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปนะครับรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ลดหลั่นกันมานะครับ โอ้หลายอีหลีหลายอย่างนะครับเบิ่ง หมุนเวียนอยู่อันนั้นอันนี้เบิดกับปลูกอันนั้นอันนี้แหละที่ไง อันนี้ก็หอมปลูกไม้อีกนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวนะครับ ผักชีลาว กวางตุ้ง นี่ครับกำลังงามพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เอ้ยอันนี้เด็ดเอาขึ้นโหลกเอาเลยไงนี่ เด็ดเอาสิแล้วจะได้รุ่นสองมันแม่นบ่โอ้นะครับพี่น้องเอาเป็นตัวอย่างนะครับอย่าโหลกนะครับให้เด็ดเอาตัดเอานะครับ คะน้าว่ามันรุ่นที่สามหรือคะน้าไงนี่ นี่นายนะเบิ่งห้อยต่อมันนะ มันรุ่นที่สามมันรุ่นที่สี่ <laughs> โอ้ย นี่พี่น้องมาเบิ่งได้บ้านหยังผู้ใหญ่นี่บ้านนี่ บ้านหนองโกน้อยอำเภอหยัง
อำเภอแวงน้อย
อำเภอแวงน้อยขอนแก่นแขนกรขอนแก่นเฮาเลยตินี่ครับมาเบิ่งเลยครับบ้านหนองโกน้อยนะครับอยู่ติดถนนไปเมืองพ้นนะครับ ออกจากแวงน้อยมาประมาณจักโลบุนี่ ออกจากกันบ้านหนองแวงทวัดมานะครับ ครับบ่หลายนะครับเส้นเมืองพ้นนะครับเส้นไอ้วิทยาลัยการอาชีพพ้นนะครับมาได้เลยครับเพิ่นเฮ็ดอย่างดีนะครับ อีหลีผมว่าเขตนี่ผมเห็นหม่องนี้ล่ะคักกว่าหมู่ อีหลีพุ่นน่ะบักแตงโมบักถั่วดิน พืชผัก ธัญพืชของเพิ่นเต็มหมดเลยนะครับ ผักอีตูโหระพานะครับมีเบิดเลย อันนี้ก็สิเป็นอย่างนี่ผักชีนะครับนี่ผักชีจีนหรือผักชีลาวอันย้ายนี่ ผักชีจีนแม่นบ่ครับ ผักชีจีนหรือผักหอมป้อมนะครับภาษาอุดรเพิ่นว่า นี่ครับ อันนี้เพิ่นก็ เน็บลดลั่นกันไปอีกนะครับนี่คะน้าขายมัดจักบาทยาย5 บาทเบิด5 บาทสมมุติมื้อนึงได้100 กรัมเนาะ ได้500แต่ว่ามันบ่ได้100 กรัมเด้แต่ละอย่างต่อมื้อประเทศนี้ ครับพี่น้องเบิ่งอีหลี ผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวอย่างแปลงผักเพิ่นก็มาได้นะครับบ้านหนองโกน้อยนะครับอำเภอแวงน้อยจังหวัด ขอนแก่นนะครับมาเบิ่งได้เลยครับพื้นที่บ่ได้ว่าหลายเด้อเนาะใหญ่เนาะจักไร่คือใหญ่อยู่นี่ ที่ว่าปลูกผักบ่ได้ทั้งรวมบักแตงโมนะ ประมาณ2 ไร่ได้บ่2 ไร่กว่า3 ไร่เนาะ ระบบน้ำเพิ่นใช้โซลาร์เซลล์นะครับกับเครื่องเบนซินนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ เพีย อันนี้ก็หัวตะเน็บไม้นะครับเพิ่นดำเอาเลยนะครับ อันนั้นก็จะเป็นบักทั่วข้างนะครับ กำลังปลูกยางนากับนี้นะครับปลูกยางนา สวยงามอีหลีนะครับ ผักบุ้งผักชีลาว สิเบิ่งหม่องใดก่อน คือมีแต่หม่องงามๆคักแท้บัดทีนี้ นี่ครับ คะน้าเพิ่นเด็ดจนแล้วเด็ดอีกนะครับ อันนี้เห็ดฟางนะครับ เห็ดฟาง พื้นที่นี่เป็นเพิ่นปลูกเห็ดฟางนะครับ คือปลูกของเบิดเลยเด้อพี่น้อง เต็มทุกระเบียบนิ้วนะครับ เหลือแต่ทางย่างน้อยๆให้เฮาเบิ่งซื่อๆนะครับ นอกนั้นมีแต่พืชนะครับ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดเห็ดฟางนะครับนี่ เบิ่งไว้วัยรุ่น จะได้เอาไปเฮ็ดตัวอย่าง นี่บ่เห็ดฟางนี่ ออกจากรุ่นไปครับนี่
กำลังสิออกครับ ไปเบิ่งเพียง
เปิดบ่เป็นนั่นแหล้ว เปิดให้เบิ่งแหน่ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งดู พุทธเพิ่นก็หาเพิ่นอยากเฮ็ดนำ เพิ่นได้มาเบิ่งเป็นตัวอย่างอยู่บ้านหนองโกน้อยเฮาเนี่ย
โอ้ย อยู่ไสเพิ่นก็เฮ็ดเบิดตอนนี้
เด้ แม่นบ่
ศึกษาในยูทูบ
มันบ่เป็นมวยนี่แหล้ว
กำลังสิออกครับ
โอ้ นี่ติ
กำลังสิออกดอกน้อย
โอ้ แบบนี้นี่ เก็บได้โดนปานใด อันเห็ดฟางเฮานี่ เห็ดต่อครั้งนี่
แล้วแต่สภาพอากาศครับ
แล้วแต่สภาพอากาศ
ตั้งแต่ก็ 5 มื้อ 6 มื้อ
โอ้ มันออก โอ้ นี่เต็มเลยว่ะ เฮาก็เด็ด มันโลจักบาทบุเห็ดฟางเดี๋ยวนี้
แล้วแต่ครับ คันเฮาส่งตลาดก็โล 60
โล 60 โอ้ ได้หลายบาทเนาะ ต่อรุ่น ต่อเทื่อเนาะ
โอ้ เพิ่นเอาบังคับเฮ็ดอีกอยู่เพิ่น
ทางใดอะ พุ้นน่ะ
แม่
ให้เฮ็ดอีก
ให้เฮ็ดอีก เฮ็ดไว้แล้วก็เฮ็ดผู้เดียว
เนาะ มันเฮ็ดผู้เดียว เห็ดฟางนะครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นก้อนอย่างดีเลยนะครับ ก็หลายๆเติบเลยนี่ มีแนวอัดอย่างดีแล้ววัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ เฮาซื้อหัวเชื้อมาติ คือจั่งใด
ครับ เพิ่นเอามาขาย
โอ้ แล้วเฮาก็ผสมอิหยังแหน่อยู่ในนี่
แล้วแต่สูตรไผสูตรมันครับ
อันของอ้ายเอาหยังแหน่
ของผมก็บ่ได้ผสมหยังหรอกครับ เอาแต่ขี้งัว ขี้งัวใส่ ขี้งัวใส่
โอ้ พวกขี้งัวขี้หยังไงติ
ครับ แล้วก็บำรุงเอาฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนไข่
ครับ ใส่หัวฉีดมัน ยามมันเป็นดอก
โอ้ นี่ครับ อันนี้เด้แนวอันเฮ็ดให้มันเป็นก้อนนะครับ เฮ็ดเป็นแท่นสี่เหลี่ยมบล็อกนะครับนี่ แล้วก็เหยียบด้วยเนาะ เบิ่งทรงแล้วนี่เหยียบเอานะครับ แล้วก็ตีแปลงนะครับ กลนข้างๆรอบให้มันเป็นโนนๆ แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดเรียงๆๆๆกัน แล้วก็ปูผ้า โอ้ย เข้าท่าอยู่พี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนะ <laughs> แต่ว่าเจ้าของเฮ็ดคือสิบ่คือดอก
บ่มีผู้ใดนั่น บ่มีผู้ใดเป็นแต่เริ่มแรกครับ
แม่นบ่ ต้องเฮ็ดล่ะติ ครับ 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 ทางพุ้นเพิ่นสิปลูกแตงโมนะครับ แตงโมกินนั่น กินหน่วยแล้วอะ บริเวณรอบข้างเพิ่นก็ปลูกไม้ยืนต้นนะครับ พะยูงยางนานะครับ ปลูกปีนี้นะครับ อีกบ่กี่ปีนะครับ ก็ต้นใหญ่แล้ว พวกพะยูงกับยางนานะครับ เพราะว่ามันโตเร็วอยู่นะครับ แม่น ต่อไปก็อ้อมนี่ก็บ้า คนมาเบิ่งงานเต็มแล้ว
ดูอยู่ดอกว่า
แม่นบ่ มีคนมาเบิ่งหลายอยู่เลยติ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่น่าเอาเป็นตัวอย่างนะ มันปลูกทุกอย่างอีหลีเนาะ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นะครับนี่ อันนี้ผักบุ้งนะครับ นี่วิธีการปลูกผักบุ้งนะครับ หว่านๆแม่นบ่นา แล้วก็เอาฟางคลุมไว้แล้วก็หดน้ำมันซื่อๆ นี่ครับ วิธีการปลูกผักบุ้งนะพี่น้อง บ่ยากนะครับ เสร็จแล้วก็สิทางนี้สิเป็นหยังนี่ สะระแหน่ โอ้ สะระแหน่ก็ เฮาก็หว่านๆเหน็บๆไปเลยล่ะติ โอ้ นะครับ
บ่ทันนะครับ ตั้งแต่น้อยๆเพิ่นจะให้เล็มให้
เนี่ย โอ้ มันขาย สินค้าขายดีตัวนี้ แม่นอยู่ นี่นะครับ อันเฮ็ดเป็นโค้งๆนี่ เฮ็ดเบี้ยน้อยมันติเนาะ บำรุงอันคลุมผ้าเบี้ยน้อยมันก่อน แม่นบ่ บ่ให้มันเหี่ยว โอ้ นี่วิธีการเฮ็ดแบบนี้เลยพี่น้อง แล้วก็เอาหยังคลุมบัดทีนี้ ผ้าเขียวเฮานี่ติ ผ้าสแลน นี่นะเหี่ยว <laughs> งามคักงามแน่ครับ พี่น้อง งามคักงามแน่อีหลี ใส่ปุ๋ยหยังอัน อ้าย มันคืองามคักแท้ เนี่ย ปื๊ด มันงามอีหลีเด้ นี่พี่น้อง เพิ่นใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้เป็ดนะครับ งามแฮงนะครับ เบิ่ง พุ้นน่ะ ทุกตารางนิ้วครับพี่น้อง มีแต่ทางย่างนะครับ หม่องนี้ ทางย่างอีหลีนะครับ ผู้ใดบ่เชื่อมาย่าง มาเบิ่งงานได้นะครับ บ้านหนองโกน้อย ถ้าหมู่เบี้ยเพิ่นแปะ ไอ้แปะใหม่เพิ่นสิเอาผ้าสแลนคลุมแบบนั้นนะครับ เพราะว่าต้นมันทันได้แข็งแรงนะครับ พอต้นมันแข็งแรงเพิ่นก็เปิดออกนะครับ ให้มันได้รับแสงนะครับ เพราะว่าพืชที่ขาดแสงบ่ได้นะครับ มันสิการเจริญเติบโตมันสิบ่ดีนะครับ เพิ่นน่ะเบิ่ง ทุกระเบียบนิ้วนะครับ ที่มีแต่พืชเต็มเลยนะครับ เพีย พี่น้อง เพิ่นว่าก็มีคนมาเบิ่งงานเรื่อยอยู่คั่นนะครับ นี่ผักชีจีนนะครับ เบิ่ง ผักชีจีนแล้วหว่านเอาเลยนะครับ หว่านๆแล้วก็ฟางคลุมเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงถั่ว นี่ถั่วกำลังออกดอกนะครับ แต่บักถั่วแต่ปลูกส่ำนี้ก็ได้เงินเป็นหมื่นแล้วครับนี่ บักถั่วปลูกส่ำนี้ ปลูกให้มันออกหน้าแล้งแฮงคักครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นใช้ระบบน้ำไปสายยางหดเอาเด้อครับ นี่ โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งงานคักครับพี่น้องมื้อนี้ บักม่วงก็มีหลายอย่างครับ เดี๋ยวพาเบิ่งฝั่งนั้นทั้งนั้นครับ อันนี้ก็สิเป็นหนองนะครับ มีหนองเดียวแล้วก็เพิ่นใช้อันนี้รดเอานะครับ เป็นเครื่องเบนซินอยู่นะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เบนซินนิ้วครึ่งนะครับ เบนซินท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ นี่ก็เนี่ยหม่องเพิ่นอยู่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นผักกาดหินน้อยๆเนาะ ปื๊ด เขาเจ้าหว่านเอานะครับ หว่านเสร็จแล้วเพิ่นก็เอาฟางนะครับ คลุมข้างบนแล้วก็รดน้ำดูๆนะครับ มันงามอีหลีพี่น้องเบิ่ง เอ้ยพ่อค้าแม่ค้าสั่งบ่หวาดบ่ไหวพุ่นน่ะอันนี้กำลังออกดอกนะครับนี่เบิ่ง ต่อที่ตัวไหนผมก็บ่รู้คือกันน้ำเขาเจ้านะครับเบิ่ง นี่วิธีการเด็ดนี่เบิ่งนะพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้เด็ดจำเด้นี่เพิ่นหักเอาสูงๆนะครับนี่ให้มันมีขอแตกขึ้นมานะครับบ่แม่นว่าเด็ดจำนะครับบ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้องเพิ่นหักเลยนะครับนี่ เบิ่งเอา ความงามนี่อลังการอีหลีนะครับเบิ่ง
นี่กินดอกอีก
ดอกก็ขายแพงกว่าเก่าอีกนะครับดอกนี่ อย่ามาได้ของฝากเด้อยาย ป้าโธ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ <laughs> เดี๋ยวสิมายามอยู่สิมากินต้มปลาดอก
จ้าจ้า มาเลยมาเลย
<laughs> นี่ครับผู้ใดมาเกษตรมาได้นะครับเด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านหนองโกน้อยว่าท่านว่า นี่ไรกำลังเก็บของฝากให้
สวนยาย สวนยายหวังวังจ้ะ
สวนยายหวัง
ยายจ้อยวังจ้ะ
สวนยายหวังครับยายจอย มาเลยครับมาเลยอีหลีไปถ้าผู้ใดมาเห็นแล้วกันบ่อยากเฮ็ดเกษตรนี่
แม่ไม่ได้ล้างให้เด้นี่
ครับว่าเป็นหยังแม่
ล้างเอาเด้อ
มีผักชีลาวอย่างนี้ของฝาก นี่ครับ โอ้ผักชีจีนแล้วก็กวางตุ้ง
ไปซื้อ ตลาดใช้สิ
<laughs> ขายเพิ่นขายแค่มัด5 บาทนะครับพี่น้องมันซอยเนี่ย หรือว่าพ่อค้าแม่ค้าแถวเมืองพ้นเมืองคงแถวบัวใหญ่
เอาพ่อค้าน้องพ้นเนี่ยมันหลับไป
หรือว่าแวงน้อยผู้ใดอยากมารับซื้อมาสนับสนุนสินค้าเกษตรกรก็มาได้นะครับ
บ้านน้องคนหน่อย
มาสั่งได้เลยนะครับ พี่น้องเนี่ยเพิ่นกำลังสิปลูกข้าวโพดแม่นบ่
จ้ะ
อันแม่นี่
แตงโมก็มีบาง
แตงโมก็มี มาเลยครับมาเลย
ทั่วก็มีบาง
ครับ หรือว่าผู้ใดอยากมาเบิ่งนะครับ มาได้นะครับเพิ่นเฮ็ดจังไดจังมาถามเพิ่นเบิ่งนะเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยมีเวลาให้ผมสัมภาษณ์ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ไอ้พวกแม่เราอันยากอยู่
ว่าข้ายักสองเจ้าบ่ละบ้านได้เก็บให้เพิ่นน่ะ
ช่วงเช้ามันพอดีนะมันยาก ครับ ส่วนมากที่ระบบน้ำที่ใส่สายยางนะพี่น้องนี่สายยางมันงามไม่หลีนะครับถ้าใส่สายยาง นี่ โอ้นี่ครับของฝากนะครับ พอได้ไปกินกับป่น
แม่น
แต่ว่างามอีหลีนะแม่เนาะ สะออนหลาย
น้ำนี่ได้600-700ได้ไหน
เนี่ย
จ้ะ
นี่600-700 มัน
วันหกสองซองละ10 บาทน่ะ
เนี่ย
แม่น
60 บาท
วัน
<laughs> แต่ว่าได้หลายร้อย
ในมัน นั่นโลกต้องหันมาหันน่ะได้600 700จ้ะ
ได้600แล้ว แล้วก็ที่ก้นปลูกอย่างอื่นมาที่นี่
อันนี้ก็สิแปะแนวอื่น
แนวอื่นไปใส่ก้นเอาหรือใส่รถไถ
ไถดึงเอาแล้ว
เอาไถดึงจวดจวดขึ้นเลยดิ
แม่น
ครับ ผักกาดหินนี่เป็นป่ะแม่
แม่น
นั่นผักกาดหิน นะครับ เดี๋ยวอันที่พาพี่น้องเขาไปเบิ่งกันโซลาร์เซลล์จากบาทก่อนแม่ที่นี่นะครับเบิ่งนะครับแม่กำลังเก็บของฝากให้นะครับ พี่ครับ ในนี่มีปลาหลายป่ะแม่ ปลาอีหยังอยู่ในนี่ ปลานิลคุณนะครับน้ำโซลาร์เซลล์เพิ่นนะครับมันกำลังไหลบึ้มๆอยู่นะครับ น้ำจืดดีบ่แม่ น้ำจืดนี่ น้ำเค็มมองนี้ดวงดีก็มูถึงน้ำจืด
ไปพุ่นก็เข้ม
บ่อยากหนีไปไสดอกนี่ อยู่นำเพิ่นก็ได้นะ เฮ็ดเกษตรซอยอันหมวดแม่ เดี๋ยวพามาเบิ่งโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ก็เป็นโซลาร์เซลล์สามแผ่นนะครับ นี่ครับ ติดตั้งเอาเองมันว่าอันหน้านี่
ติดเองครับ
นั่นสามแผ่นนะครับ
ติดเอง ติดเอง
แผ่นละจักบาทน้อยเนาะ น่าจะประมาณ 330 เนาะ นี่ครับเป็นโซลาร์เซลล์นะครับนี่ นี่ครับเป็นบาดาลนะครับ ลึกจักเมตรอันน่ะ
อันนี้ 30 ครับ
30 โอ้ ส่ำกับผมอยู่นาเลยตัวนี้
แต่ว่ามันนั่น ครับ มันเจาะบ่ฮอดน้ำ เจาะฮอดตาหน่อย
สิเจาะให้เพิ่มอีก
บอกว่ามันเจาะให้ครับ ได้มาอยู่
เจาะเพิ่มอีกจัก 10 เมตรก็ได้ดอก อันนั้นแล้วก็ยังอีก 10 เมตร 15 ถึง 10 เมตรนะครับ โซลาร์เซลล์ แต่ว่าน้ำก็ไหลดีนะ เป็นน้ำจืดนะครับ เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ พลังงานจากเทวดานะครับพี่น้อง นี่ครับ เขาจ่ายครั้งเดียว แต่ว่าสูบน้ำได้ทั้งวันนะครับ สูบบ่ได้แต่ยามมื้อคืนนะพี่น้อง นี่ครับ ก็ลง โอ้ย มันไฟฟ้าอยู่ข้างหน้านี่เนาะ สำบายนะครับ ข้างหลังก็เพิ่นก็ปลูกข้าวโพดไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ นะครับพี่น้อง ก็สิบ่ถ่ายครบเบิดปานใดเด้อพี่น้อง ก็อย่าว่ากันเด้อมื้อนี้ <laughs> มันหลายอย่างแฮง ตั้งสิฟ้าวไปข้างหน้าต่อนะครับ <laughs> ครับผม ฝากไว้ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งงานก็มาได้นะครับ อยู่นี่แหละ บ้านหนองโกน้อย อำเภอแวงน้อยนะครับ จังหวัดแขนก่อนขอนแก่นเฮานี่แหละ มาเบิ่งได้นะครับ ถนนเส้นนะครับ ยังเกาะบ้านหนองแวงท่าวัด ไอ้เมืองพลนะครับ ครับ มาได้นะครับ พื้นที่ปะ ผมว่าคักอยู่ดอก เพิ่นเฮ็ดคักอีหลี มาเบิ่งได้เลยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ